สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ ลุงช่างไม่เชื่อว่าเห็ดออกจริงๆ ว่าเห็ดที่ไหน อ้าว กินได้อยู่บ่ กินได้ปะ
กินได้อยู่
กินได้อยู่ ไป
โมงแลงซื้อเสื้อแจกพร้อมนะ ฮะ เขาก็เก็บเนาะ
เขายังมาเห็นนะ
ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเห็ดเร็วๆ ไปดิ โอ้โห ไปดูเห็ดเร็วๆ โอ้โห เด้อ ไปแล้ว โอ้โห เด้อ โอ้โห เด้อ โถงแห้งๆ เด้อมินเด้อ เร็วๆ
เมื่อกี้นี่มายืนมันยังไม่บานเลยนะ
อ้าว เดี๋ยว เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยบอก
เด้
กระต่ามีดก็ได้มาเลย
ใช่ เอ้า กระต่าเฮาไปที่นี่ไปที่เลยเหรอ
เอาใส่ละกระต่าก็มีดอะ
ไปไทยบ้าน
ไม่ได้ถือไปเด้เมื่อกี้
อ้าว ถือไป ถือไปแล้ว บัดนี้ค่อยโก้ไปนี่นะถุงยางเด้ซะ
นี่ว่าเห็ดระโงก
เออ นี่ละเห็ดระโงกไง
น้องมิน มินนี่ดู
เห็ดระโงก
เห็นแต่หนก็บ่บอก ก็ถ่ายมันคำ เจ้าพี่ไว้หยัง
มาแล้ว
เห็นผู้พากันบอก
กินมาตีนมันก็ย่อไปหั่น
โอ้ย โอ้ย ไปใช่ล่ะ เอาไปใช่ล่ะ เห็นผู้พากันบอกใส่ให้มันเฒ่าซะก่อน หา เอาให้บ่น่ะ
โอ้ย เขาดึงมาแล้ว เอาไปแกงนะมืด โอ้ย ไปแม่กันกิน
นี่ นี่ ไปอีก
ไม่ยังบาดนี่ไป มันเกาะเป็นไง ไข่เห็ดระโงกอยู่บาดนี่
แม่ดาถือกะละมังไปเมื่อกี้เนี่ย
อะไรคะ
ค่อยย่างมาแบกเอาทอยเนี่ย ค่อยบ่ได้สังเกตเลย
เมื่อวานค่อยก็เอารากมัน
ตีนมันน่ะออกมาแม่ ตีนน่ะ ถีบมันใส่นี่ ใส่เงานี่
ฮะ ตีนมันใส่เงา
โอ้ย ปานบ่เคยเก็บเห็ดอันกันแล้วเนาะ
เอาตีนมันบีบใส่เงา
นี่มันใบใส่นี่มันกอเพกนี่
ปกติอันนี้มันเหลืองหรือขาว
เหลือง
นี่ต้องเขี่ยนี่มันออก นี่มันหนาไปหรือเปล่า
นี่กันถูขึ้นมา
อันโตนั่นเด้ โตอัน
กล้ายกถุงนั่น
เออ นั่นน่ะ ทิ่มรถ นี่
ถ้าออก มันไม่ออกไปหาดนะ
เอาโคตรมันก็เป็นระโงกขาวกับระโงกเหลือง
นี่ไง ไข่มันก็มีนี่ เอ้า ไข่มันติดหัวมาแล้วนี่ ไม่ใช่มันจะมีอีกบ่
สิเลย
มีคนพามาหาเห็ด เอ้า มีหลายดอกด้วยนี่
อ่ะ เดี๋ยวมันได้เม็ดมาอันนั้นนะ พร้อมแล้วลุงเอ้ย นั่นน่ะ ต้นนั้นมันหล่นลงไป
มันไม่มีขึ้นมาเพิ่ม
ไม่หั่ง
ไม่หั่งปลูกอ้อมเลยเป็น
ตรงไหน อุ้ย ทำไมมันกระป๊อดกระแป๊ดอย่างนี้เนี่ย โอ้ มีเห็ดน้อยด้วย
โอ้โห ไอ้ถงดังๆ น้องมิ้น โอ้โห ดู
โอ้ย
โอ้โห
ตัวไหน
โอ้โหดิ ลองโอ้โหดิ
โอ้โห ดูเร็วๆ โอ้โห เร็ว
ๆ โอ้โห นี่ดอกนี้เล็กมากเลย เล็กนิดเดียวแล้วเล็กเหมือนมินน้อยเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะฮะ
ถ้าตีนออกมาอย่างว่ามันก็ดำหมดแล้วเนาะ
ฮะ เขาไปล้างไง
เอาแกะใบสิไปล้างหยัง เอา โอ้ย เฮ็ดแฮงจ้ะ
ล้างกะแฮง ล้างกะย้อนปุกโลด ล้างกะได้ เออ นี่ตีนมันนี่ เอา นี่ตีนมันนี่ เอาไปอัน
เขาเจ้าก็ต้องจิ้มตีนออกก่อน
แล้วมันมีมีดเนาะ
ไปปนกัน
มันไปเห็ดเผาะพู้นแหละ ฮะ ป้าดา ผู้เจ้าเห็นผู้เจ้าคือบ่บอกบ้านเมืองแน่ ถ่ายมันเฒ่าซะก่อนบอก ฮะ เฮ็ด เอิ้น เอิ้นไผ เจ้าเอิ้น เจ้าเอิ้นละคอยอยู่ไส เจ้าคือบ่บอกจังซี่ ถ่าจัง พากันถ่าให้มันบานละเห็นคือบ่เก็บ ฮะ เห็นแล้วก็ไม่เก็บ ตอนนั้นมันบานมันแก่หมดแล้วนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย นี่ เอาเก็บเลย เก็บ เก็บ
ไปตรงนี้ ตรงนู้นเลย
เอาเก็บ
ยก
มันไหลจากทางนี้แหละ
อีกป้า ตรงนี้มีน้อยอ่ะ แขน
โอ้ย เก็บแล้ว เก็บแล้ว
เจ้าก็เห็นแต่เช้าก็รอให้มันค่ำ
ยกถุงนี้ออก
เออ
โน่นเราเห็นไหม
ไม่มีใครเห็นเลย ดาด้าเห็นคนเดียวเมื่อตอนจะทำบ้านป้าอ้วนละ มันหมุนออก ไม่มีใครเห็นเลย
เราทำท่าโอ้โห
เอ็มมีน้อย
โอ้ย เอ็มมีน้อยเห็นเหรอ
ไหน ติดไปเลย
เอาขามันหาย
ใครมัน
นี่ มินน้อยก็เห็น
โอ้ มินน้อยเจอแล้ว โอ้โห ดูลูก
ได้แกงถ้วยหนึ่งใหญ่ๆ เลยนี่
ถุงเอาไว้เพาะต้นไม้ มันมีเห็ดขึ้นได้ยังไงเนี่ย มะม่วง
ไม่ดี มันจะออกจากถุง เนี่ย มัน เดี๋ยวเอาไว้คืน เอาไว้คืน ไอ้ตรงรอย เดี๋ยวเอาไว้คืนป้า
ตรงไหนอีกเนี่ย
เนี่ย เพราะว่ามันหมดแล้ว
ตรงไหนอีกเนี่ย
ว่าเอาไว้คืน เดี๋ยวให้มัน
แล้วนะ แต่หันมันมีออกบ่เนาะ ตอนบ้านตอนนั้นนะ ตัวไม่ย่างเนาะ
มันออกไปบ่นานได้ บางทีมันรอหลายปี
บ่
ลุงแกเกลี่ยปุ๊บ
ตรงเนี้ย
มันทับแล้วดินมันไหลมานี่ไง เชื้อมันไหลมานี่
ไม่แม่น ป้าหดน้ำ
เอาป้าหดน้ำบ่
เออ ป้าซื้อเห็ดระโงกมาเป็นขวดน่ะนะ
2 ปี
รถมันก็ไม่ขึ้นไวขนาดนั้น
ไม่ไวบ่ เหรอ
โอ้ ย่าชิ
นึกว่าหดแล้วมันออกพร้อม
เราก็ขึ้นแล้ว
บ่
โอ้ ย่าชิ
2 ปีเลยเหรอ
2 ปี
นึกว่า
ขึ้นแล้ว
โอ้
โรยปั๊บขึ้นปั๊บ
เออ มันบ่แม่นโรยปั๊บขึ้นปั๊บ
ก็แล้วว่าไม่ย่างมันออกหรอบ่
ค่อยเนี่ยบอกให้เอาเสียมนะมาเขี่ยดินออกมันหนาไป บอก
ไม่มีใครทำ มาเขี่ยหน่อย เขี่ยตอนเช้า ลุงขึ้นอีกวันหนึ่งออกตรงนี้
ดาด้านะเขาเดินเขาจะมาดูเห็ดละ เห็ดเผาะ
ก็เลยเห็น
ใครเขี่ยนี้บอกว่าป้าไทยบ้าน ป้าแตนบอกให้เขี่ย เออ แล้วเขาดูยังไงไปเห็นมันขึ้นเต็มนี้เลย
มันออกตรงนี้ แต่แปลว่ามันไหลตรงนั้นมาใส่นี่ นึกว่า
เออ
ของมา ไปจ่ายตังค์เลย ของมา ของมา
เดี๋ยวฝนตก
ไม่เห็นเลย
มันก็จะออกแล้วนี่
เนาะ
นี่
เขาบอกว่า
มันหนาเกินไป
เออ น้ำยังไม่ซึม
มันละออกมาอีก มันละออกมาทางพี้บัดนี้ เดี๋ยวมันซุ่มนี่ล่ะ
ตรงนี้เขาบอกล้อมรั้วไว้ต้นนี้เนี่ย
แถวมันซุ่ม
เพราะว่าเอาไว้พอแกง พอแกง พอดีแกงหนึ่ง
เอาเจ้าเสื้อมาหดบ่
เออ กันมาเสื้อมาหด
เสื้อมันนี่แหละเกิดขึ้น
กันเอาเสื้อมาหด
มันบ่แม่นต้นยางนะ ที่ไป 2 ปีมันจะเกิดขึ้น
หมดจักแล้ว บางหม่องคือว่า
เออ
ห้วยกว่ามันจะออกห้วยแล้วห้วย
กระน้ำเสื้อมันแท้ๆ เนาะ
แล้วก็เสื้อมันบ่
เออ มันจะไปถ่าเวลา 2 ปีซะติ
โอ้ ตั้งกระต่ายแห้งกระตั้งปึ้งเลยว่ะ
ดูดิ เต็มกระโถนเลย
เต็มเลย
เจ้าบ่ยอมยกเบิ่งน้ำต้นมันนี่นะ
ฮะ ตรงไหนล่ะ
แจ็คพอตเฮ็ดไงกันนะ
ยุงกัดนะเนี่ย
ไปดึงถุงขึ้นมาแล้วติดขึ้นมา
ยุงกัดเหรอคะ
ถุงอันนึงนั่นน่ะ
เรียบร้อย ได้ไปแกงแล้วย่าชีเจ้า
แม่น
ไป ดึงแกง นี่มันพร้อมน้ำแล้ว
มืด ไข่มัน
กำลังจะขึ้นนะ
กำลังจะขึ้นอยู่ แต่ว่ามันจะ
ขึ้นพอดีได้แกงฮะ ปกติเป็นเห็ดระโงกขาวด้วยนะตรงนี้
แม่น เอาตั้งหลายปีนั้นน่ะเนาะ
ระโงกขาวมันสิออกที่หลัง
มันหลายอยู่แล้วนี่ มันหลายอยู่แล้วนี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ ขาวๆ นี่
เออ เอาไว้ละมันไม่สิออกดอก
อุ้ย นี่ไง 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 นี่ไข่มันนี่ นี่
เอาไว้ให้มันโตก็ได้
แบนแต่แต่เลยนี่
ปวกพริก
ปวกพริก
<laughs>
ปวกพริก
บ่ได้ มันถุงมันหนัก
ติดถุง
ถุงมันหนัก
แบนแต่แต่เลย
แบนแต่แต่เลย
จะขึ้นในถุงมันติดอยู่
อันนี้
อะไรลุง
อันนี้เห็ด HO2
เออ นี่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาด้าจะตื่นมาตี 5 มาดู
นี่
ต้นจิกต้นลังนี่มันขึ้นเนี่ย ไม่ต้องเพาะเลย มันหล่นเอง
โอ้ย หนเอาเหรอ
เออ ต้นไม้ห้าง เด้ นี่ นี่ ต้นไม้ห้าง
อุ้ย
เห็นบ่เนี่ย
เฮ้ย ตะพน ต้นจิกต้นห้างขึ้นให้ไปปลูกอยู่แล้วนี่
แม่น
โอเค
อุ้ย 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 มันก็เห็นเห็ดนั่นน่ะ
ถุงไหน ถุงไหนที่เรามันมีเนี่ย เอาแยกไว้ออกนะ
แม่น
จะปลูก
นี่ ฮะ นี่
โอ๊ย ท่าน เอาหูเข้าตาละบาด
เห็ดระโงกบ่
โอ้ย เห็ดแดง
เห็ดเข้าตา
เห็ดเข้าตา
โอ้ย คุณล่ะ
เห็ดกระโดด
ออกมาแม่ลูกมาแม่ มิ้น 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 มาพี่มา
เห็ดแดงนี่ พูดจริงๆ นี่ เห็ดแดงนี่
เขาเห็นแล้ว เขาเขียวเมื่อกี้ไม่แก่แล้วเขาเลยไม่
เอาเก็บไว้
เก็บไอ้เผลอเอาไว้หั่นแหละ มัน
เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อเห็ดเนี่ยเก็บมา
นี่นะนี่ต้นจิกต้นห้างนี่
แล้วหนูไม่ร้อนเหรอคะ เราก็เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ห่มผ้า
มันไม่ห่มผ้า ยุง ยุง
ไม่พากันเก็บ เดี๋ยวรอป้าแตนมาเก็บ
ต้นไม้
ให้ป้าแตนมาเก็บ
ไปปลูกต้นไม้
ถ่าย
โอ้ ไม่ ในต้นจิกต้นหางก็เต็มเลยนี่
บอกไทยอะไรมาต้นจิกต้นหาง
เออ นี่เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกเนี่ย เดี๋ยวรอดิ
เว้าไทยเหรอ
ต้นหาง
ต้นจิกต้นหาง
เอาทั้งก็บ่ไทยเอา
ต้นไม่จิกต้นไม่หาง
เออ ก็ให้นี่แหละ ให้ป้าแตนเอาไปแกงนี่แหละ
แกงเอาไปแกง ต้นเต็ง
แกงกินแลงพุ้นละ
ลุงบอกไปแกงเลย จะกินเดี๋ยวนี้
กินทั้งโคก กินทั้งปูด
ต้นจิกต้นหาง
ป้า
เยอะเปล่า
ป้า กินทั้งวังปู่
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 แต่ว่าแปลกนะ มันมีสีเหลือง ปกติถ้าสีขาวจะเยอะตรงนี้นะ
อุ้ย ข่อยเรียกเห็ดระโงกทองคำแล้วนี่
เออ ทองคำเอาสีนะ
เพราะว่ามันเป็นสีนี้ไง ทองคำ มิ้น มิ้นเป็นไง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ ฮือฮากันทั้งนานะ เมื่อเห็ดระโงกออกที่โคกหนองนา